สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนา ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับแอดก็จะให้ตัวเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่สองนะครับ เด่นสองตัวรองก็คือเก้านะครับ เด่นสองรองเก้า จับคู่เด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองหก สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้ากันเบิ้ลนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่สอง สองเก้า สามสอง เก้านะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ